ริตเตอร์จีค่ะจะได้เป็นปี 2014 1,200 ซีซีออโต้ไม่มีแบตเตอรี่ให้นะค่าขนย้าย 4,800 บาทค่ะราคาเริ่มต้นที่ 90,000 บาท
ราคาเปิดเร้าใจมาก
เราใจสุดๆเลย 90,000 กดเลยกับกดมากกับเปิดราคากันมา2,000กระเบียนก็มา2
มาเลย
4,000ราคาไม่มีแบตเตอรี่นะก็มา4,600กระเบียน8กระเบียนไปต่อเชิญค่ะก็มา8 100,000 บาทไม่ค่า2,000กระเบียนออนไลน์ค่ะ1,400,000ราคาไปต่อเชิญได้110,000 บาทตัวจีนะตัวจีนะ6,800 กระเบียน10ค่ะ2,000แล้วค่ะ112,000แล้วประมูลต่อไปต่อเชิญได้4,000ออนไลน์ค่ะ114,600
เปลี่ยน
116,000 8กระเบียน118แล้วค่ะไปต่อเชิญได้118ราคาตอนนี้ต่อไปได้20ไปค่ะ120,000ลูกค้าละ2,000กระเบียนออนไลน์112,000แล้วไปต่อเชิญได้ค่ะ1 2 2 2 4แล้วค่ะ124,600 12แล้วไปต่อเชิญได้116,000ลูกค้าออนไลน์ไปต่อเชิญได้ค่ะ1228 128 10 บาทแล้วค่ะไปต่ออีกสักนิดไหมคะ30กระเบียน 110,000ลูกค้าออนไลน์เชิญค่ะเชิญค่ะ2
อะไร
8กระเบียน4,000แล้วค่ะ134,000ราคาตอนนี้ต่อชนะ134แล้วไปต่ออีกสักนิดสักหน่อยไหมคะขยับราคาได้เรียนเชิญค่ะ134,000 134,000นับหนึ่ง
นับหนึ่งนับสอง
134,000นับสองมากกว่านี้กดได้134,000หมายเลข30 1 1ไปต่อยกใหม่กดใหม่นะคะ 134,000 6,000มาค่ะ136,000นับหนึ่ง 136,000แบบระเบียน138
อะไร นับหนึ่งนับ
136,000นับหนึ่ง
หนึ่ง
130,000นับสองมากกว่านี้ชนะ40กระเบียน140,000
นับสอง
140,000นับหนึ่ง140,000 นับสองไปต่อกดต่อก็ได้140,000หมายเลข2,000กระเบียน142,000นับหนึ่ง 142,000นับสอง 4,000กระสู้144,000นับหนึ่ง 144,000นับสอง
นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่งนับสอง นับหนึ่งนับสอง
144,000หมายเลข306กระเบียน146 146,000นับหนึ่ง 146,000นับสอง 8,000 ไปต่ออีกสมัยเรียนชนะ50ออนไลน์150,000
นับหนึ่งนับสอง
150,000นับหนึ่ง150,000 นับสอง 150,000 ออนไลน์จะต่อไปต่อชนะ150,000หมายเลข301
นับหนึ่งนับสอง
1ไปต่อรีบินะคะ112,000 112,000นับหนึ่ง 112,000นับสอง 154ลูกค้าออนไลน์114,000นับหนึ่ง 116,000 116,000นับหนึ่ง 116,000นับสองไปต่อไปต่อค่ะ116,000หมายเลข30
นับหนึ่ง นับสอง นับหนึ่ง นับหนึ่ง นับสอง
0จะต่อรีบินะคะ156,000 บาทนับสามขายค่ะ
ตกลงขายที่ราคา 156,000 บาท ขายที่ 156,000 บาทนะ อีกท่านไม่ทันขออภัยเป็นอย่างสูงด้วย ลูกค้าออนไลน์ที่ชนะการประมูลใช้ป้ายหมายเลข 30050 ค่ะ 30050